สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 18 เมษายน 65 นะคะ วันนี้เฟื่องพามาชมบรรยากาศฝนตกค่ะ วันนี้ก็เป็นวันทำงานวันแรกของใครหลายๆคนค่ะ บรรยากาศตอนเช้าที่ศรีสะเกษนะคะ ฝนตกค่ะ ตามพยากรณ์อากาศบอกว่าฝนตก 16 ถึง 18 นะคะ นี้ที่ตำบลแขมอุทุมพรพิสัยนะคะเพิ่งจะตกเช้าของวันที่ 18 ค่ะ ฝนตกมาก็เย็นชุ่มฉ่ำค่ะ ทั้งคนทั้งดินทั้งต้นไม้นะคะ บรรยากาศฝนตกตอนเช้า ตอนนี้ก็ประมาณ 9 โมงเช้านะคะ ท้องฟ้าก็ครึ้มๆนะคะ ครึ้มแต่เช้าแล้วก็มาตกตอน 9 โมงค่ะ อากาศก่อนหน้านี้ก็ร้อนอบอ้าวมากเลยค่ะ นี้เฟื่องคิดว่าฝนจะตกตั้งแต่วันที่ 16 นะคะ รอ 16 ก็แล้ว 17 ก็แล้วค่ะ นี่เพิ่งจะได้มาตก 18 นะคะ อากาศค่อยเย็นขึ้นมาหน่อยนะคะ วันนี้ก็น่าจะเย็นทั้งวันค่ะ ได้พักผ่อนแบบสบายๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ฝนตกมาก็รองน้ำไว้ใช้นะคะ รดน้ำต้นไม้อะไรประมาณนี้นะคะ บรรยากาศท้องฟ้านะคะ ก้อนเมฆครึ้มบางๆนะคะ ฝนไม่แรงมากค่ะ วันนี้ก็เก็บบรรยากาศความเย็นชุ่มฉ่ำตอนเช้าๆมาฝากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกการรับชมสวัสดีค่ะ